ไว้ดีๆ ดูดิ
นี่ โอ้ สายโล
โอ้ย
โอ้ท่านผู้ชม
อ่าเดี๋ยวปีไว้ดีๆ
อ่ะ ผมมีถุงมือ
บอกแล้ว ถุงมือเลยใจใจสองมือกา
นี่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 ท่านผู้ชมโอ้โห
เออ
สายโล
เฮ้ยมือเพื่อมือเพื่อ เออตัวเนี้ย
ลองอ่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยววิดีโอเดินลงมาอยู่ไปโอเค
เออไทยอยู่ไทยอยู่
นี่ท่านผู้ชมไซโล ต้องถึงมือผม
โยอาดูสมบูรณ์กับบุญทอง
โอ้
เรียบร้อยครับท่าน
นี่ท่านผู้ชมมา มาลุ้นกันว่าตรงนี้จะได้ไหม ตรงนี้เหมือนยังไม่มีคนงมนะผมเลยเลือกที่จะเข้ามาตรงนี้นะ ลองดู
ว่ามียาโยนไม่เห็นมียาโยน
เอา
แต่มันมีอยู่มี
หลอกตาเรานี่ ไม่แน่ใจนะดึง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 ขึ้นดึงขึ้น
อ่ะช่วยมานี่ ปิดปิดข้างๆนี่เลย
ดึงขึ้นดิดึงขึ้นดิ เดี๋ยวเผื่อโดดออกไป
我我要个了，我这年我挂别吧。
บ่มีอีหยัง แกเป็นว่าหลอกตาเรา เนื้อ
ไม่ชอบ
ก็คิดว่าอาจจะเป็นพุ่มเยอะไง ที่ไหนได้บ่มีอะไรเลย
โยมีมี
ไม่มีอะไรเลย โอ้โหโคตรลึกเลย
嗯，这嘛就能你看没啦？那把他空白对嘛，来大哥啊，我不客户的呢。
เออลองปลาในอาจจะมีก็ได้เว้ย ไม่ลองไม่รู้อะ
โอ้โอ้ยา
โอ้โหท่านผู้ชมมีนะ พี่ชาติได้ปลานะปลาอะไรไม่รู้
ก็ตัวมาตัว
ปลาอะไรพี่ชาติ
มาเหอะปัด โอ้โห
ปลาในครับปลา
ปลาในตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ไซส์พอดีมั้ง สี่ห้านิ้วมั้ง โอ้โหใช้ได้เลยท่านผู้ชม ปลาในตัวแรกของวันนี้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกจับทางด้วย
แล้วก็
โอเค
เออเบอร์เลย
ตัดสินใจถูกจริงๆที่มาตรงนี้ โอเคครับได้มาละได้ในมาตัวแรกละ
จะดูแต่เนี่ย
ไป ไปล่างเราไป
บุญ มันอยู่หลังคาไปเดี๋ยวดึงไปกลางนี่
ไปไปด้านข้างเอาเอาขึ้นเลย
เอาแหขึ้นเอาจุกเอาแหขึ้น
เอาแหขึ้นเลย
นี่มันดีมันลม
โคตรเนาะ
หาท่านผู้ชม
แบบคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวบุ
ยูไทยรู้แล้ว
มามามาลองดู
เจ๊ตูเล่
你做那个？
我这个节ตูเล่
โอ้
呃，这个。
ออกไปละ อยู่ข้างบนดิ
ปลาอะไร
哦，哦，那那，啊，这个啥物个就没得，
โอ้มีมีมีไปโอ้ที่ขาก็มีโอ้
啊，这个啥物？
ใช่ไงตัวใหญ่อะ
โหน้ำลึกใช่ไหม โอ้โหท่านผู้ชมมีโอ้โห
ดูสมัยดิ เนี่ยกำลังเหยียบไข่ไว้เนี่ย
เนี่ย
我们不要讲，我们不要讲，我们还不那讲。
ปลาอะไรไม่รู้ มีมีมี ท่านผู้ชมขอมาด้วยนะ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งกล้องใหม่ก่อน
บอพจ บอพจ
对，
ไปได้ไหม
啊，不要这个产业表。
ไม่มีเลย
นี
โอ้โหหลานใช้ได้นะ
่
อืมปลาอะไร
แย่งไงต้องดูดิ
อาจจะมาตรงนี้ที่ขายกหาเลยซ้ายขาซ้าย
งานนเทถาแต่มาละ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรเยอะเลย อือไอ้แบกขาซ้ายกูดิ
哇啦，
ซ้ายเหรอ
多没，太香，
ปลาอะไร
嗯，วันนี้ล่ะ
โอ้โหปลานิลใหญ่หลุดละพิชาติ
โอเค 还有节目吗？
โลไซโลกว่านะพิชาติทำลุยไปละ
哦，这个嘛，还他爸爸你嘞，还有节目吗？
โน่อาจจะมาตีแถวเขาอยู่สิเนี่ย
ฮัลโหล
อืม
งาเอ็มา
โอ้โหไซโลกว่าเสียไปละ
不是不是，那爷爷嘛我是不呢？别别别别别别别！
อาจจะปลาอะไร ปลาสร้อยเหรอ ปลาสร้อยปลาสร้อย
安是的，安是的。别唔怕有卡住了呢。
ถ้าขาแล้วได้ปลาเนี่ยไม่เป็นไรนะขาแล้วไม่ได้ปลานี่เสียได้อยู่นะ <laughs> ใช่ดิ ขาดอะได้ปลาไม่เป็นไรมันคุ้ม
别别别！
มันไม่หลงนะ มันเป็นทรายไง
你要穿你个吗？
ปลาสร้อยมี ปลานิลบ้าบอนี่ แทงมืออีกแล้ว โอ้ยหลุดไปแล้ววะ
我上去把人讲。
ปลานิลบ้าบอนี่แทงมือเสย
ผมว่าน่าน่าจะมี เนี่ยอยู่
ท่านผู้ชมปลานิลนะเอาทอดกรอบกินนะ เพราะมาไกลด้วยเนาะ
ใส่ปลามา
ที่เขาว่าจะทอดกรอบกิน บ้าบอ
这边这样去。
ยาว ยาวยาว
ไปไม่ออกกว้างเลย
ไปเลย
มาทีหลังก็กลุ่มท้ายๆนะท่านผู้ชมเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้เราก็ได้เยอะอยู่นะก็ค่อยๆไล่กลับไป ก็เท่าที่ได้แล้วกันนะครับเนาะ เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ดู
พ่อแม่อยู่
โอ้นี่นี่นี่มีปลาขาวปลาขาว
พ่อแม่ยิ้มสิ
อันนี้ย่อบังอ่ะบ่
อยู่ข้างในนั่นแหละ อย่าให้พลาดนะครับอย่าให้พลาดนะครับ นี่ครับได้มาแล้วครับ สวย ค่อยเก็บไปนะท่านผู้ชม
ใช่ไหม อ่ะไม่ใช่ปลา
อืมพิชาได้ปลาสร้อย ใส่สวยๆเลย
จะลาไปเนี่ยแหละ
แต่เพียงนะท่านผู้ชมเป็นแต่เพียงเล็กนะไม่เชิงว่าเป็นปลาสร้อยนะครับ
เอาแหเอาแหขึ้นเลย
ว่าจุกผมยา
เป็นตะเพียนนะผู้ชม
นี่เนี่ยนะมาเลยว่าจุกเมีย
เยอะไหม
มันยามึงไงเนี่ยอ่ะดิ
อืมแต่ไม่ไม่มี
ท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูผลงานนะ
เนี่ยเนี่ยไอ้เนาะ
ก็ สิบโลน่าจะมีอยู่นะคิดว่านะส่วนตัวนะ
ลองมาประมาณ
สรุป
เกือบยี่สิบตัว
เดี๋ยวจับสิก่อน
ล่องนั้นได้เกือบยี่สิบตัวล่อง
แต่ยังไม่เสร็จนะเราต้องลุยก่อนลุยดูก่อน
ไม่ ที่ล่องแยกนั่นได้เกือบยี่สิบตัว
ได้เยอะที่ล่องแยกนั่นนะปลานิลเยอะ
เอาก็อย่างนี้เพียวเมียมาโยนมากันนะไอ้มือพายนะ
โอ้เสียงเยอะเลย
อยู่ตรงไหน
โอ้ยเอาแหขึ้นหน่อยไหมเดี๋ยวมันโดดลงมา
โอ้
เอาพ่อไหม
โอ้โหนี่นะ เดี๋ยวมาละได้มาละท่านผู้ชมได้มาละ
งั้นเราไปชิมยาหรอ
เดี๋ยว
โอ้
อย่างเงี้ยงั้นไปชิมยาเลยกันดิ
ผักบุทางที่เลย
ใส่เลย
เอาตีแห
โอเค
เราที่เดินนะฮะ
ไม่ได้เป็นแต่ทราย
น้องงงแล้วละแห่เออมีเออเลย
เราเดี๋ยวก็ได้ เราต้อง
อ่ะก็อ่ะก็ไหมอ่ะอ่ะnyalo nyalo
โอ้ยถูกขาแล้ว
นี่ เดี๋ยว
มาเลยด้วยค่ะไอ้ก็ย้อนแล้ว
ไม่ด้วยพอไม่ด้วย
ก็ดูว่าไงครับ
พอรู้มา
ก็ดูนี่โอ้เอาไป เนี่ย
น่าจะไอ้นินตัวเดียวแหละมั้ง
ไปไหนครับเนี่ย
นี่นะครับ
ไปซิ กองก็พอบัพอจ้ะ โอเคนี่วิชาได้ละ
พอได้ไปฝากแม่ยายนะครับ
แม่ยายอยู่ไหนครับ
ไม่ใช่อยู่ไหนครับ
แม่ยาย
ไป
โชว์หน่อยนะครับโชว์หน่อย
ทำไปเลยดึง ตัวหนึ่งครับ โอ้โหถ้าได้ไซส์แต่แบบนี้นี่
นะครับอ๋อท่านผู้ชมพี่ดูพี่ โอ้โหปลาสร้อยอืมตัวใหญ่เลย
อร่อยนะเนี่ยเนี่ยโอ้โหเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยว
สวยงามครับ
โอ้ยเริ่มไอหนักแล้ว
อาหมอ <laughs> มีจ้าปั๊บถอยเลย
ไป
อ่ะมาเลย
ปลาสร้อยดิ้นมากเลยตรงนั้น
โอ้ปั๊บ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 โอ้สองสามตัวนู่น
มาจุมาจุดูสิ ดูสิ
ไม่เป็นไร
เอาเลยเอาออกก่อนเลย
เอาหมดเลยเดี๋ยว
เอาออกก่อนเลย
เสียดายว่ะ
เสียดายปลาป่ะ
กว่าจะติดใช่ไหม
ตรงนี้ดึงไว้ก่อนอย่าให้แหกลับมา
ค่าน้ำมันนี่ ค่าน้ำมันนี่
ดึงแหนี้กลับไป ดึงแห
โอ้โห นี่โอ้โหติดนี่เต็มเลย
เอ้ยนี่นี่ปลานิลครับ
ท่านผู้ชม ติดเยอะเลย
ดูครับสวยๆนะครับ
ข้างหลังก็ติดนะ
ดึงไว้ก่อนอย่าอย่าให้แหกลับมานะไปเลย
นี่นะครับ
ดึงไว้ก่อน
นี่นะครับปลานิลสวย
เอาเอา
มาโยมมา
ไหนที่ไหน เนี่ย
我路不多的，那你摆他。
ลุย ลุยแบบธรรมชาติจริงๆเดี๋ยวจะจับเองปล่อย
บ้าว ที่ใส่ป่ามาแล้ว
อันนี้อันนี้มัดเอวไว้สิ มัดเอวไว้ ระวังระวัง มัดเอว ทำไมกลัวเอาไม่อยู่มันหนักเกินใช่ไหม
กลัวเดี๋ยวโดนลากไปเหรอ
เอาเอาเอา
อ่ะ
เอา
มา
พ่อแม่พอ เอาปอตุกตัวตาถอแม่ตุกตัวเต้า
เหยียบโดนปลาสร้อยตัวหนึ่งเต็มเต็มเลย ปลาสร้อยครับเต็มเต็มเลยเต็มตีนเลยเดี๋ยว <coughs> เต็มตีนเลยปลาสร้อย
ผมจองแล้วมีสิทธิ์ไหมครับ
เอาตีนหนีบดีไหมเนี่ยหนีบขึ้นมาด้วย
要空就好了，还得空了。
อันยืมเอาปลาสร้อยสิ
他们没有ปิดเลย
อยู่จะลงแดงแล้ว
เดี๋ยวนะ ยืม
ปิดเลย ปิดปิดปิด
เอานะ ท่านผู้ชมในเมื่อผมไม่อยากเอาหัวดำนำนะผมใช้วิธีนี้นะท่านผู้ชมดูนะ เนี่ยโอ้ปลาบูปลาบูโอ้ตีนขี้โอ้ โอ้เนื้อปลาสร้อย
โอ้โหถึงแล้วนะ
เดี๋ยวนะท่านผู้ชมโอ้โหปลาบูนะเส้นสวยเลย เอาเอาตีนหนีบคีบขึ้นมานะโอ้โห
โอ้โหปลาเยอะมากเลย
我我我买哦。
จับจับจับ
โอ้โหสุดจัดจริงๆเนื้อเป็นปลาสร้อย
ผมไปแล้ว ก็ถึงเลย
เอาหนีบจริงๆเป็นปลาบูโอ้โห
ถางพระหมูชนสีจีหัวมาหูทาง
把狗换要嘛。
สุดใจนะท่านผู้ชมผมได้เป็นปลาสร้อยนะเลยเอาหนีบนะถ้าเป็นปลาบูน่าจะดำน้ำแล้วล่ะแต่เห็นเป็นปลาสร้อยเลย หนีบเอา เนี่ยท่านผู้ชมเมื่อเช้า เมื่อเช้าปลาช่อนตรงนี้นะที่ว่าไซโลกว่านะที่ไม่ได้นะไม่ได้เอาแหครอบนะ เดี๋ยวผมลองมาซ้ำดู โอ้โหโอ้โหโอ้โหท่านผู้ชม ผมได้ปลาลิมหนึ่งตัวนะปลาช่อนนะ เอานะ ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนได้หนึ่งตัวละ เมื่อเช้าไซส์โลกว่านะไม่ได้นะ นี่ท่านผู้ชม โอ้ไซส์สวยๆนะ ก่อนนะ เอาขังไว้นี่ก่อน เดี๋ยวผมงมไปก่อน อ่ะเยอะมาช้าปลาอะไรครับได้ช่อนมาตัวหนึ่งก็โอเคนะครับไปเหมือนทางนู้นจะจะได้ปลานะที่รูนะ
ผิดก็คือ
ได้ไหมวิ
我胡就和ตัวอุโม
นี่อีกตัวหนึ่งรูเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
รูนี้มีสองตัว
โอ้โหไซส์โอเคนี่หว่าครึ่งโลนี่หว่ามาเดี๋ยวน้องจับให้มา
รูนี้มีสองตัวอ่าจับได้ละ
เอาเร็วเร็ว
จับได้แล้ว
เร็วเร็ว
โอ้โห
อ่าเนี่ย
โอ้เยี่ยมเลย
สองตัวนะ
สองตัว
อืมอ่ะที่ใส่ที่ใส่ปลาปะ
มีตัวหนึ่งเหรอ มีตัวหนึ่งเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวกูจะจับดูอ่ะ เอามาใกล้ๆ
โอ้
จะดูไหมจะดู
เหนียวใช่ไหม
ท่านผู้ชมโอ้โหเยี่ยม ได้ช่อนสองตัวนะรูนี้นะรูเดียวนะ
ไม่มีอะมีปู
นี่นะครับนี่นะครับ
โอเคอะไรพี่ชาติได้เหรอ
เนี่ยฮะก็จะ
อยู่ข้างล่างนี่
ไอ้เหี้ยรู้รู้เตี้ยลงไงชิบหาย
ไม่อ่านด้วยสิ
รู้แล้ว
โหเหนื่อยอยู่นะรอบนี้
ปลาอะไร
เมื่อกี้จับได้รูเดียวกี่ตัวนะ
สองตัว
อันนี้จับมือเดียวสองตัวครับ
ฮะ
มือเดียวสองตัวครับผม
จับมือเดียวสองตัว
เดี๋ยวดูนะครับ
<laughs> ตัวไม่ใหญ่บ้าง โอ้ จับไอ้ช่อนนะมือเดียวสองตัว ตึงตึง พี่ชายก็ตึงนะวันนี้
我不就嘛到。
ไปครับ โอเค
นี่ฮะ
ไปครับท่านผู้ชม
还这个人面。
ไปข้างล่างนะครับลุยไป
那人卡。
โอ้โหท่านผู้ชม
啊，这什么？
ปลาสร้อยตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยตัวนี้โอ้โห
啊，
เกือบแล้ว
啊，明白啊，明白。
นี่นี่ตัวนึง
โอ้สองตัวเดี๋ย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 วตัวนี้น้องจับเอง เอาไป น้ำเชี่ยวไงตรงเนี้ยปลาสร้อยเลยมุดอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยท่านผู้ชม ที่พี่บุญได้ตัวใหญ่จริงๆนะ <coughs> นี่ครับ
ถ้าถ้าแบบนี้สามตัวสี่ตัวน่าจะถึงโลนะครับ
โอเคไป โอเคเยี่ยมไปครับ
นะ อ่ะอาโกดูปนี่อุโมงค์นี่อะไรมัน
刚刚刚刚。
มันดูแต่ซ้ายประมาณนี้
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมปลาอะไร ได้เหรอ
เข้าไปแล้ว
ลึกเหรอ
ลึก
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ๆอุ้ยจะออกมาจะออกมา
มาเดี๋ยวกูไหม ได้ไหม จะเอาได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยว มันจะมั่วมาเฮ้ยปลาบูเนี่ยไม่ใหญ่
ปลาบัว ไหน
อื
โอ้ใช้ได้ดิ
ม
โอ้โหพอกินดิ
สายกำลังพอดีครับ
<coughs> ไปโอ้โห ไปไปช่วยพี่บุญกับพี่ชาติไปมาเลยมาเลย
ไหนนี่คนหนึ่งสิ
ไอ้แบบมาเร็วๆมาเร็วๆ มามาตรงนั้นทิ้งไว้เลยมา
โอ้ยเดี๋ยว
กิ่งไหมกิ่งไหม
กูก็กินแล้วนะคือนะคือ
อ๋อลูก
โอ้แต่เพี้ยนใหญ่ ออกไปแล้ว
แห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 ปูละ อ่า
โหท่านผู้ชมแต่เพียงใหญ่นะ หลุดไปละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็มันบุตรก็ก็บุตร
กับรูดอ่ะ
รู้รู้เดิมนะครับเมื่อกี้ปลาอันนี้ออกมันรู้ดูหรือเปล่าเปล่าเนี่ย
ปลาตะเพียนออกนะท่านผู้ชม โอ้ตัวใหญ่นี่หว่าตัวนี้โอ้
มันมันแกะออกตอนที่เมื่อกี้ออกนะ
จะดีๆเอาดูสิยัดใส่เลย
เปิดเปิด
ดีๆดีๆอืม
เปิดงานนี้เลยเหรอ
เออ เออ ไปเลยเอา
โอ้ นี่นะครับ โอ้
อืม
พุ่งออกมาทันทีทันใดนะครับ
โอ้โห
นี่นะครับ
ไอด้วย โอ้เกือบไม่ได้เอาแล้วไอตัวเนี้ย เกือบไม่ได้กินแล้ว โอเคไปเอาขึ้นเลย
แต่ก็ด้วย
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไล่ตรงนี้ไปเลย
เอามาแลดึงกันเลยสิ
เอาล่ะ
ไม่ต้องไปที่อื่นแล้วดึงด้วยกันเนี่ยแหละ
มึงดูกูนี่กูยังไม่ใส่เสื้อเลยเนี่ย
ได้ได้ได้ ก็ไม่ได้สิ
โอเคท่านผู้ชมได้ปลาในสองตัวในวันนี้ไม่เห่านะครับ
ไม่แห้วนะวันนี้ไม่แห้ว
ได้ <laughs> ปลาในสองตัว ไม่เห่าแล้ววันนี้โอ้ปลาติดเต็มเลยไม่เป็นไร
เออถ้าเมื่อกี้ไม่โดนเนี่ยมันก็ใหญ่อยู่
แต่เพียงนั้น ลืมเลือไปครึ่งโลเลยนะเจ็ดแปดขีดมีนะไอ้ที่โดดออกไปนะครับเมื่อกี้นะ
เข้าเลยเอาแบบเข้าไป
<coughs> เอาขึ้นเอาขึ้นทางเนี้ยเอาทางนี้ขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเป็นปลาอะไรพวกนี้โดดออกไปได้นะ
โอ้ย
เอาขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
โอ้ย
เอาสูงหน่อย
อาทิตย์ทำเนี่ย
เดี๋ยวยุ่งเลยออกไปแล้วยุ่งเลย
รู้สึกอะไรรู้สึกอะไรรู้สึกอะไร
เดี๋ยวจะเสียได้เดี๋ยวจะเสียได้เหมือนเมื่อกี้นะบอกไว้ก่อนนะ
ทำได้
มีรูไหมครับ
โหแต่เมื่อกี้เสียดายปลานิลนะท่านผู้ชม
พอจะมีรูให้ จกไหมครับ
ไม่มีนะ
มีมา
ผมไม่โดนเลยรอบเนี้ย
เอาครอบดูครอบดู
เอาครอบดูสิ
แบบครอบเลย
ครอบดูสิ
โอ้เฉพาะที่
没有到，
ฮะ
土根没有到。
ได้แล้ว
ปลาอะไร
เดี๋ยวดูนะครับว่าปลา
ปลาช่อน
ปลาช่อน
อะไรนะครับที่อยู่ในนี้นะครับ
โอ้ยมีใครคิดจะได้นะปลาช่อนนะ
เดี๋ยวดูนะว่า
นี่ในนี้ก็มี
มีอะไรอยู่ในนี้นะ
เอาที่พิชาติก็มีอีก
มีปลาช่อนเล็กๆเอง
เดี๋ยวมาลุ้นของพิชาติดูนะ ไอ้บน
รู้ไหมก่อน
อินบอลกัวพอกูปีนี้บอพอปูดูมา โอ้ปลาช่อนตัวเล็ก
นี่ไงปลาช่อนตัวเล็กครับ
พี่บูนได้นะ
มันลุ้นของพิชาติกันนะครับ
เดี๋ยวเอาแหปิดปากท่อแล้วก็ไล่ออกมาจากทางนู้นดูเลย
มันลุ้นของพิชาติกันดูว่าจะได้
ตรงนั้นมีแน่นอน
มันจะมืดแล้ว
ปลาอะไร
ไม่เป็นไรตรงนี้เองตรงนี้เอง
รู้แล้วรู้แล้ว
ปลาอะไรไม่รู้เฮ้ย
รู้แล้วใช่ไหม
ดุนแล้วเหรอยังอยู่ไหม
ปลาอีกา
ดูดู ดูก็ดูหน้าก็เห็นแล้วรู้แล้ว
เอา ปากกาปากกา
ไหน
นี่
โอ้ย
โอ
จะใส่เลย
้ยปลาอะไรไม่รู้
แต่กาบ้าเบื่อเดี๋ยวเสีย
กินเหรอ ไม่จะกินเหรอ
อันนี้ไม่กินไม่กิน
เดี๋ยวก่อนนะ
ปลาเครื่องบินไม่กิน
โอ้นี่
ได้ปลาซ็อกเกอร์สองตัวนะตัวใหญ่ด้วยนะ
แล้วมึงจะเอาเนื้อ กูรอไม่เป็น
มันต้อง
ได้
บอกว่าคืนนี้จะลาบกินนะ
ฮะ
ได้不对
เออ
เอาใส่เลยใส่เลยถ้าจะลาบกินก็
มึงตาหัวทิ้งนะมึงตาหางนี่เอาผ่านี่ลอกเลย
เอามึงทำเป็นมึงทำดิ
เราเพื่อนไม่ได้ดิ
โหแม่กูแม่จะโว
เราเพื่อนดิ
โอ้โหปลาซ็อกเกอร์สองตัวนี้จะไปลาบกินนะท่านผู้ชม
อืม
เราเพื่อนดิ
ซ็อกเกอร์
อืม
ปลาซ็อกเกอร์นะครับ
หรือว่าปลาเครื่องบินนะพวกผมจะเรียกว่าปลาเครื่องบินนะแถวบ้านผมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
เอ้ยอย่าให้น้ำจมดิเดี๋ยวปลาออกมา
เบล
มาแล้ว
เดี๋ยวเบล
แล้วดิ ข้าจะงงเอง
โอเคมาลุยอย่ากดเยอะอย่ากดเยอะเดี๋ยวปลาช่อนโดนออกมา
มึงว่าทุ่มได้เลยมาเลย
โอเคไป
น้ำน้ำเสียมสอบปลาช่อม
พเยพเย
โอ้โหท่านผู้ชมนี่นะ
ปลาอะไร ปลานี่เหรอ
ไม่มีใครงมนะจริงๆที่ครอบเราเนี่ยไม่มีใครงมเลยนี่ปลาตะเพียน
ปลาเพียนนะครับ
แต่เพียนใหญ่เลย
สายสวยๆเลย
โอ้โหสายสวยไม่มีใครงมเลยนะครอบรอบเนี้ยโอ้โหดูโอ้โห
มาบอกเกี่ยวออกนะเกี่ยวออก
เกือบออกนะแต่พิชาติไม่เอาแหขึ้นนี่ไม่รู้นะโอ้โหไม่มีใครงมเลยเป็นไปได้ด้วย โอ้โหเนี่ยครับแต่เพียนสายสวยๆ ไป โอเค
เดี๋ยวก่อนสิ มันสายไม่เสร็จเลย
ตรงเนี้ยปลานิลมีแน่นอน ไปโอเค
นี่
ดูเชียว
ก็มีนะครับ
ผมบอกทุ่ง呀。
โอ้ยเดี๋ยวน้องไปเอง
อ่า
ท่านผู้ชมปลาช่อนใหญ่นะมามามาคว้าไว้เลย
เอากันเลย好嘞
นี่นี่
ได้ได้เดี๋ยวน้องไปของเขาเอง
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าก่อน
จับนี่เลย
เอาเข้ามา
ท่านผู้ชมปลาช่อนใหญ่นะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ขาซ้ายเหรอ
เออเออ
นี่นะ
เอาเอานะ就就那没了，都咪咪的，比外弟弟，你妈好，
แบบนี้นี่
啊，
โอ้โห
他别多的，
นี่ โอ้โห สายล
โอ้โห
ง
เอาที่จะใส่ปลามา
โอ้ท่านผู้ชม
啊，เดี๋ยวปีไว้ดีๆ
อ่ะ ผมมีถุงมือ
บอกแล้ว
เอาที่จะใส่ปลามา
ถุงมือแล้วใจใจสองมือกะ
นี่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 ท่านผู้ชมโอ้โห
เออ
โอ้ยจับใส่เลยจับ
สายโล
เฮ้ยมือเพื่อมือเพื่อ
ลองเอาเอา
เออตัวเนี้ย
ใส่ใส่ใส่ก็พูดใส่ก็พูด
วิดีโอเต็มหลงอ่านดูไปโอเค
เออพูดเลยบิตงอ่ะ
เออไทยอยู่ไทยอยู่
นี่ท่านผู้ชมสายโล
บิตงอะไรบิตงอ่ะ
ต้องถึงมือผม
有啊，就是目标个不没错。
โอ้
อือหือเรียบร้อยครับท่าน
นะครับที่นี่ก็มีหนึ่งตัวนะครับ
โอ้โหมา
เอาครับ
อันนี้ต้องถึงมือผม เดี๋ยวหลุดแล้วไม่ได้เลย โอ้ปานี้ไอ้แบบแบบเอาขึ้นดิเอาขึ้นดิ
เร็ว
ไอ้แบบเข้าไปติดพี่กูดิ
นี่อะไร
เร็ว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 
我来แล้ว
还有发的当
没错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 哎，你嘛，啊，怎么你嘛？
ได้เหรอ
嗯，
有个么没啊？嗯，有么没？
啊，嗯，เออ你你没什么么的吧？
เนี่ยเยอะเยอะเนี่ยเยอะเนี่ยมา
就来，
เยอะ
อย่าให้หลุดนะอย่าให้หลุดนะ
อ่ะ
นี่
อะไรดูสิ
เอา
โอ้โห
อย่าให้หลุด
โอ้ย
พี่บุญ
อย่าให้หลุด
ได้ใหญ่โอ้โหทีวีได้ก็ใหญ่ เอาดูสิดูสิ ได้ปะ
เนี่ยมา
ได้ไหม
ไหนอ่ะ
เหี้ยเกือบหลุดแล้วตัวเนี้ย
หลุดแล้วเหรอ
ไหนพี่โอ้โห เอาดีเอาดีดี
ดูสิหลุดเหรอ
ไม่น่าจะหลุดอยู่ข้างใน
อ่ะดูสิหลุดเหรอ
หลุด ไม่รู้ว่าอยู่ไหนไม่รู้
อย่าอยู่ข้างในอยู่เมื่อกี้ยังอยู่ข้างในอยู่
อยู่บริเวณ 那那去都没得。
โหท่านผู้ชม โอ้โอ้โอ้ไซโลเลยไปไปไปใส่ดีๆใส่ดีๆสวยๆเลยไซโล
นี่นะครับสวยๆครับสวยๆ
去都没得。
แย่มาละ
ได้แล้วได้แล้ว
บอกนะหลุดแล้วอ่ะ
เอาหัวเข้าดิ
เออ
เดี๋ยวปลาช่อนออกมายุ่งเลย
ไหนไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้โห
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
อ๋อพี่ชาติได้ปลาบูนะครับ
มาเพียวเพียวเพียวแบบนั้น
อุดูบียังไงนะโอ้เทน่าแต่เด็กคาเล่งาชาลาด้วยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
那都去都没得，
โอ้โคตรเสียวเลย
你没得，
ปลาอะไรอ่ะ
โอเค
ไอ้เหี้ยเกือบหลุดละตัวเนี้ย
把你买毛呢？
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
你就个去都没有。
โดนเลย
โอ้โอ้
บุ้ยมาละมาหามึงละ
มีมียังยังมีอยู่ยังมีอยู่
มาละมาละเออได้ยังได้ละเอ
โอ้นี่นี่ได้แล้ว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 โอ
โอ้ยเนี่ยตรงนี้ก็มีอยู่ดูซิเนี่ย
อ้
那去都没
ไม่รู้เป็นปลาอะไร
学还个用啊？
ไอ้เหี้ย
ปลานิลปลานิลปลานิล
ปลานิล
ตีแห่ไรเสียเลย
อืมใช่
เอาหัวเข้าเอาหัวเข้า
ที่แห่说这个来去去去这个嘛，还来别把就，
โอ้โหโอเคเลย
别把就去到那底下去把你。
โอ้ท่านผู้ชมสุดจริงๆนะวันนี้ เกือบจะเต็มถังนะ เอาเดี๋ยวช่วยจับไว้สิ
โอ้ย
เกือบจะเต็มถังนะ
啊，本来你也没把跑进站嘛吧。
โอ้ยน้ำมันเนี่ย
โอเคมีปลาอย่างอื่นอยู่
โอ้ยเลยเว้ย
มันมีปลาอย่างอื่นอยู่
ตัดเลย
ที่ไป โอ
เป็นภาระคนตัดอีกแล้ว
้
มีเกมหมดเลย
ดูนะท่านผู้ชมลึกมากนะพิชาติลอยลอยลอยไปด้วยดึงหายไปด้วยนะ ไอ้แบ๊เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหามาดูสิหน่อย เออตรงนั้นแหละประมาณนั้นแหละพี่เอาเลย
พึ่งอย่าพึ่ง
ไอ้ที่มาสองเนี่ยก็
ดึงขึ้นไว้ก่อนดึงขึ้นไว้ก่อนดึงขึ้นไว้ก่อนดึงดึงขึ้นไว้ก่อน
กูเตะ
อย่าพึ่งนะดึงขึ้นไว้
กูเตะปลาไม่รู้
แล้วถ้าดึง เราจะได้งมดีๆสักทีหนึ่งอ่ะ เอางมดู
โคตรลึกเลย
งมดูมีแน่นอน
ที่จุดฟ้ากูอย่างอ่ะ ใส่หือนะ กลัวมัน นะปลาใหญ่นะกลัวมันรับไม่ไหว โดดขาดหมดอะ
โอ้ยอยู่ทางไหน
ล้นยาได้แหเรือมากว้างมากว้าง ก็ยาแต่หาอยู่ก็เก แหปูมากว้าง
ไม่มีนะ
เนี่ยแหที่นี่ไม่มีอ่ะ ไม่มี
ไม่มี
ดูเชียวแหมากว้างยังกับสามร้อยเนี่ยแหก็ยาแต่ยังแห
ไปไปไป
这个呢，爸爸那就的没个出来的。
ใช่ตอนนี้พอดีอย่างนั้นปนินหมดอ่ะ
ไม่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 ใช่ปลานิลที่โดนหัวเนี่ยนี่เห็นอยู่
ไม่ใช่ตัวที่ชนผมอ่ะ ตัวใหญ่นะ
เนี่ยท่านผู้ชม ได้ปลานิลนะเราจะกลับละเหมือนน่าจะส่งท้ายแล้วมั้งปลานิลตัวเนี้ย
ตัวทองทองอ่ะ
โอ้ดึงลงไปอยู่เหรอโอ้ยังอ่ะดิโอ้น้องเนี่ยดิ
เบี้ยหรอเบี้ย
ปล่อยเลย
มันเงือกมาเพิ่ม
ปล่อยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเงือกมา มาเพิ่มไว้ดูซิบอกเลยใครมาเลย
ปล่อยเลย
มัน
โอ้โหเต็มแล้ว
เวลามันไม่ใช่ธรร มาแล้วกลับไปถึงนี่มืดแล้วเลย
เบลเบลถึงแบบเงื้อคอ
เต็มแล้วนะครับคุณผู้ชม
เอาท่านผู้ชม
那个还要让他去，
ไปเราจะเก็บแหกันละ
还要他去，哎，我说哎好，
เต็มแล้ว
ฮะ
我说，
ฮะโอ้ยังมีปลาอยู่นี่ยังมียังมียังมี
那不那那不，
ปลาสร้อยปลาสร้อย เมื่อกี้ปลาที่ชนพี่บุญเนี่ยไม่ใช่ปลานิลเห็นอยู่ หัวขาวๆเหลืองๆอ่ะ น่าจะ น่าจะปลาเนี่ยปลาในนั่นแหละ
那他丢了多少钱嘛？都在阿罗里面呢。
ก็นะท่านผู้ชมเราเก็บแหแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องนพ พาลุย channel ด้วยนะครับ วันนี้นะ ได้เต็มถังนะท่านผู้ชมแบตผมก็จะหมดแล้วนะ แบตก็ไม่มีนะครับชาร์จมาเต็มตอนนี้หมดละใกล้จะหมดละอีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผลงานเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านนะครับไปรับชมกันที่บ้านนะ
อ่ะเดี๋ยวใครดู
เดี๋ยวเราก็ไปแบ่งปลาไปแบ่งอะไรกันที่บ้านนะครับไปทำกินกันที่บ้านนะครับ
กูโมยตะ
ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนที่ ถึงบ้านแล้วนะท่านผู้ชมก็ลาไปก่อนนะครับ เอ้ยเว้ยเว้ยเว้ยนี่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 อ๋อมามามาเดี๋ยวน้องเอาเอง เนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหจะปิดกล้องนะเอ้ยจะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงที่ดึงที่เปาดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขาดก็ไม่เป็นไร
เปาอยู่ไหนอ่ะ
那才有是，
โอ้นี่นะท่านผู้ชม
那才有是，我那嘛有啊，都把你们。
我啥都没得去去哪样个？
โอเค
รู้เจียเลยเจ๊
ก็ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปไปตัดไปที่บ้านเลยนะเดี๋ยวเราจะไปดูผลงานที่บ้านนะครับก็ไปกันเลยนะครับเพราะว่าเราต้องกลับแล้วเพราะจะหกโมงแล้วแล้วก็กว่าจะถึงบ้านเราก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ
这个那大，这个这个大。
ตามปิ้งมาตามปิ้ง
ก็ไกลอยู่นะท่านผู้ชมก็ค่อนข้างที่จะไกลนะครับ
โอ้ดึงปลาตามปิ้งมันก็ไม่
นะ
โอเคนะท่านผู้ชม
ติดดิ
เออ เออแล้วบัตรเชนะสุชื่อสุบอแล้วบาบายเนบากระเดินไหนก็เดิน
ตอนนี้ท่านผู้ชมก็มาชมผลงานนะฮะ ตอนนี้มาถึงบ้านนะครับ อาจจะ อ่าโอเค เอา
ติดลวด
อ่านะท่านผู้ชมมาชมผลงานของวันนี้นะครับ บ่ายโมงถึงประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ มากูแล้วถึงเสียวเนี่ยเขียนไม่ถึง ท่านผู้ชมอ่าเอ้ย
ออกไม่ได้โห
เอามืองัดดิเอามืองัดเลย เออตัวใหญ่อะเอาออกมา ท่านผู้ชมประมาณเกือบสามสิบโลมีนะเพราะเต็มแกนลอนนี่นะครับเต็มเลยนะ เต็มเลยนะเต็มเลยเดี๋ยวเรามาชมผลงานนะฮะ แบบแซ่บแล้วอ่าถองมาเลย นี่เราจะผัดนะฮะ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูดู
ยังยัง
ยังยังยังโหไอช่อนไอช่อนไอช่อนโล
ยังไม่ออกมาอีก
ช่อนออกมาละไอโล
นี่ปลาหลาดนะครับ
ปลานิล
นี่ปลาหลาย
ปลากระทิง
ความสามารถ
ไอ้บุญทำดิ
ความสามารถไม่ถึงอ่ะ
เขย่าดิเอออย่างเงี้ยเออแบบนี้แหละโอ้โห
เข้าไปได้อย่างเดียวอ่ะ
โอ้ย
นี่นะครับท่านผู้ชมดูนะ
เฮ้ยอยู่
สามสิบโลมีนะ เต็มนะ ไปห้าคนนะครับประมาณสามสิบโลมี ก่อนนะครับ
เออคนมาเยอะได้นะ
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องนพ พาลุย channel ด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับเดี๋ยวนี้ไปแบ่งกันก่อนนะครับ